Honda CR-V หนึ่งจุดหก อี มาพร้อมดีไซน์ที่หรูหราและแข็งแกร่ง ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง สะดวกสบาย เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ ครบครันด้วยเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกสบายล้ำสมัย อัตราเร่งตอบสนองได้ดี สมรรถนะแรงเร้าใจในทุกการขับขี่ Honda CR-V คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล i-DTEC ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร สี่ สูบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า กุญแจรีโมทอัจฉริยะ พร้อมปุ่ม Start Stop Engine พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control เกียร์ไฟฟ้าแบบสวิตช์พร้อม Paddle Shift เชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธ กระจกหน้าต่างและกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เบาะหนังสีดำทั้งคัน เบาะคนขับปรับไฟฟ้า เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่ง เบาะแถวสองและแถวสามสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระให้มากยิ่งขึ้น ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดอัตโนมัติแบบไฟฟ้า Econ Mode ระบบเบรกมือไฟฟ้า ระบบ Auto Brake Hold กล้องมองหลังขณะถอยจอด เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้น อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ย สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้าง เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี เข้าศูนย์ตลอดมีประวัติการเซอร์วิส รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำ และที่สำคัญรถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์ค่ะ